สวัสดีครับ ตอนนี้ผมบอสออนทัวร์นะครับไต่ระดับความสูงขึ้นมา ตอนนี้รู้สึกเหนื่อย แต่ว่าก็ต้องทนเพราะว่าอยากได้ภาพสวยๆไปฝาก FC ทางบ้านนะครับ ที่นี่ก็คืออุทยานหลุมฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไต่ระดับความสูงขึ้นไปอีกเนาะ ตามผมมาเลยครับ นี่นี่นี่ แล้วก็หยุดถ่ายไว้บ้างก็ได้ มาเลยครับ ตามมาเลยครับมา ตอนนี้ขานะครับแต่ละข้างอยู่ประมาณหนักประมาณ50 กิโลแล้วครับยกไม่ค่อยขึ้น โอ้โห สูงมาก โอ้ตรงนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ สวยมากเลยครับ โอ้โห ใครที่มาแล้วไม่เดินขึ้นมาตรงนี้ รู้สึกว่า มันเหมือนจะมาไม่ถึงยังไงไม่รู้นะ ดูครับข้างล่างก็คือฉากที่เขาสร้างหนังนะครับ ของจางอี้โหมนะครับ ถ้าเรากลับไปดูหนังเรื่องศึกชิงบัลลังก์วังทองเราก็จะเห็นตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวขึ้นต่ออีกนิดนึงครับ อีกนิดเดียว เดี๋ยว ปิดแล้วก็ถ่ายใหม่ มันจะยาวเกินไป
到顶了。
นั่งพักแป๊บนึงครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขา ได้กำลังมาก ขนาดออกกำลังกายมา ซ้อมมาอย่างดี ยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับนาทีนี้ สวยมาก ต่อ
老板，等一下衣服给你拿。往下了，你到那个平的那个地方。
นี่ครับสวยมากนะครับ ดูข้างล่างโอ้โห ถ้าใครไม่มีโอกาสมาเจอสภาพแบบนี้นะเหนื่อยแต่ก็ยังโอ้อิ่มอกอิ่มใจครับเรานี่ สดชื่นครับสดชื่น สดชื่นมาก ดูข้างล่างครับ เหมือนฉากในหนังเลย ถ้าใครอยากมาเห็นภาพสวยๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือ 1เตรียมออกกำลังกายมาดี 2เตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อม แล้วก็ 3เตรียมโทรศัพท์ติดต่อผมบอสออนทัวร์นะครับ โอเคครับ